ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผิวต้องเจออะไรมากมาย แห้ง หรือมัน ผิวก็ต้องเติมน้ำเหมือนกัน ถึงเวลาปฏิวัติทุกปัญหาผิวขาดน้ำ ครั้งแรกของศรีจันทร์กับ Skin Moisture Burst Gel Cream เจล
จีจี
เจลจีจี ที่ย่อมาจาก
กลีเซอริลกลูโคไซด์
จีจี
ตุน ลึก ล็อก ด้วยกลีเซอริลกลูโคไซด์ ผิวชุ่มชื่นขึ้นทันที หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ล็อกผิวฉ่ำน้ำ ยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
น้อยไป ต้อง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
จีจี
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ไป
จีจี จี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 
เจลจีจี ตุนน้ำลึกล็อกผิวฉ่ำนาน ทุกวัน
จี จี Skin Moisture Burst Gel Cream จากศรีจันทร์
จีจี